ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับฟานะคะ ในช่อง farpond Channel จ้า วันนี้นะคะทุกคนเห็นแก้วที่อยู่ตรงหน้าหรือเปล่าเอ่ยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าชานมไข่มุกฮ่องกงนั่นเองนะคะ ซึ่งฟาเห็นว่ามันน่าสนใจดี ก็เลยอยากจะลองซื้อมาชิมดูแล้วกันเนาะว่าแบบรสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะ ว่ามันจะอร่อยเหมือนบ้านเราหรือเปล่าเนาะ มาลองกันดูดีกว่าจ้า อันนี้นะคะเป็นชานมไข่มุกแบบเรียกว่าอะไรกึ่งสำเร็จรูปเนาะซึ่งรับประทานง่ายมากนะคะโอเคค่ะทุกคนพอแกะเสร็จแล้วหน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าข้างในเขามีอะไรบ้างเนาะฟานะคะซื้อมาทั้งหมด2สูตรนะคะ ก็จะมีชานมคาราเมลนะคะ เป็นรส original ของเขาในแก้วสีฟ้าแบบนี้ ส่วนแก้วสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นชานมมัทฉะญี่ปุ่นเนาะแล้วข้างในเขาให้อะไรมาบ้างเนาะก็มาดูกันดีกว่าปุ้งวุง เขาให้น้ำเชื่อมมานะคะ น้ำเชื่อมแบบนี้เลย อันนี้ถั่วแดงทุกคนนี่ถั่วแดงให้หลอดมานะคะ แล้วก็มีถุงชาแบบนี้เลยเนาะแล้วก็มีผงนมนั่นเองนะคะ แก้วนี้น่าจะคล้ายๆกันเนาะก็จะมีน้ำเชื่อมนะคะ มีถุงชา อันนี้น่าจะเป็นถุงชาเขียวเนาะก็มีผงนมนะคะ แล้วก็มีถั่วแดง แล้วก็มีหลอดให้นั่นเองเนาะส่วนตัวฟ้าคิดว่ามันน่าจะสะดวกในการรับประทานมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันกึ่งสำเร็จรูปอะนะทุกคน สิ่งที่เราต้องเตรียมเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีแก้วตวงน้ำนะคะ แล้วก็กาน้ำร้อน ตอนนี้น้ำร้อนโอเคแล้วนะคะ เดือดพุบพับพุบพับพุบพับแล้วเนาะ สิ่งที่เราต้องทำขั้นตอนแรกคือ ฉีกถุงถั่วแดงก่อนนะจ๊ะ ถั่วแดง แล้วก็ใส่ถั่วแดงลงไปในนี้นะคะ ต่อไปฟ้าก็จะเอาถุงชานะคะ แกะเหมือนกันเนาะ ชามีความหอมมาก มันเป็นชาของฮ่องกงนั่นเองนะ เสร็จปุ๊บเรานะคะ ก็เอาแก้วตวงนะคะ ตวงน้ำประมาณ350เนาะ โอเคค่ะทุกคนน้ำร้อน350นะคะ ก็จะเทลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ทิ้งเขาไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำแก้วนี้เหมือนกับแก้วนี้เนาะ โอเคทุกคนฟ้าก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ประมาณ 2-3 นาทีเนาะมาดูหน้าตาของชาซิว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะคะ กลิ่นหอมมากทุกคนนี่ให้ดูมันจะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะคะมาดูชาเขียวซิ หอมหอมแบบร้อนจมูกอันนี้ก็จะเป็นออกสีเขียวๆหน่อยนะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาถุงชาออกเนาะพอเราเอาถุงชาออกเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะใส่ผงนมนะคะ หอมมากเฮ้ยทุกคนมันเปลี่ยนสีแล้วนี่เลยทุกคนพอใส่ผงนมเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นชานมแบบนี้เลยนะแล้วเราก็ใช้หลอดคนเลยนะคะจริงๆเขาบอกว่าสามารถกินเย็นก็ได้กินร้อนก็ได้นะคะฟาจะใส่น้ำแข็งเนาะแก้วนี้ก็จะทำเหมือนกันจ้ะนี่เลยให้ดูสีก่อนมันก็จะออกเป็นสีเขียวๆแบบนี้เดี๋ยวฟาขอชิมรสชาติก่อนใส่น้ำเชื่อมเนาะ ทุกคน อร่อยแล้วอะ เฮ้ยไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมก็อร่อยอะนมมันจะมีความหวานอ่อนๆนะทุกคนแล้วก็แบบอุ่นๆแล้วหอมชามากหอมนมมาก อร่อยอร่อยอร่อย ส่วนแก้วนี้นะจ๊ะ อ๋อแก้วนี้จะไม่หวาน จะแบบออกจืดๆหน่อยเดี๋ยวแก้วนี้ฟ้าว่าฟ้าจะใส่น้ำแข็งนะคะแต่ก่อนใส่น้ำแข็งนะคะฟ้าเดี๋ยวจะใส่น้ำเชื่อมก่อนเนาะไม่ต้องเปิดเยอะนะทุกคนเมื่อกี้นี่คือกระเฉาะไปแล้วนะแบบหกอะเทใส่ไปนะคะ ใส่ไปหมดเลยเนาะ น้ำเชื่อมเขาให้มาเยอะเหมือนกันนะแล้วก็จะคนนะคะแบบนี้ ขอชิมหน่อย อร่อยแล้วแก้วนี้ฟ้าจะใส่น้ำแข็งเนาะเขาบอกว่าใส่น้ำแข็งก็จะไม่เสียรสชาตินะคะแล้วก็ปิดฝาจ้า ลองชิมดูสิว่าใส่น้ำแข็งแล้วรสชาติเขาจะเสียหรือเปล่าเนาะ รสชาติของชาเขียวแก้วนี้นะคะคือตอนที่ก่อนยังไม่ใส่น้ำเชื่อมเขาก็จะมีความแบบไม่หวานเลยใช้คำว่าไม่หวานเลยนะคะแต่มีความหอมของชาเขียวเนาะพอใส่น้ำเชื่อมเสร็จปุ๊บนะคะเขาก็จะมีความหวานขึ้นมาหน่อยแต่ไม่ได้หวานแบบหวานมากเลยนะคะขนาดฟ้าใส่น้ำเชื่อมแบบเนี้ยหมดเลยนะคือไม่ได้หวานมากเลยพอใส่น้ำแข็งเสร็จปุ๊บมันก็มีความแบบหวานแหละแต่เป็นหวานแบบปลายๆคือหวานจางๆเลยนะคะรสชาติของนมก็ยังมีอยู่กลิ่นของชาเขียวก็ยังมีอยู่แต่แบบเขาเรียกว่าอะไรน้ำแข็งมันเจือจางแล้วอะ แต่ถามว่าแย่ไหมมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะสำหรับตัวฟาก็คิดว่าไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีคือแก้วชานมอ่ะส่วนตัวฟาไม่อยากใส่น้ำแข็งเลยอะแบบกินแบบเนี้ยอร่อยมากกินแบบร้อนๆอ่ะทุกคนน้ำเชื่อมก็ไม่ต้องใส่มันมีความหวานของผงนมอยู่แล้วอ่ะแล้วก็แบบหอมนมมากกินแล้วชื่นใจเฮ้ยไม่จำเป็นต้องกินเย็นก็อร่อยเหมือนกันนะแต่ถ้าสมมติใส่น้ำแข็งฟาว่ามันน่าจะรสชาติจะคล้ายๆกับนี่หรือเปล่าก็กลัวว่ามันจะเจือจางนะแต่ส่วนตัวชอบกินแบบนี้แบบร้อน2แก้วนี้นะคะฟาให้เลยแก้วนี้อร่อยมากแก้วนี้นะคะราคาประมาณอยู่ที่ 39 บาทนะคะ ส่วนตัวฟาเองซื้อที่ Shopee นะคะ แล้วของที่ฟาสั่งจาก Shopee นะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่าลืมติดตามดูนะคะว่าฟาจะเอาอะไรมารีวิวเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟานะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟาด้วยนะคะเวลาฟาลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะไม่พลาดเนาะก็ สวัสดีค่ะ